ถ้าไม่มีเงินก็ใช้ชีวิตไม่ได้
เพราะชีวิตมันต้องขับเคลื่อนด้วยเงินอะ
งานที่รักหรือเงินที่เยอะ Gen Z ยี่สิบ คนจะอยู่ทีมไหนกันบ้าง ไปดูกัน
งานที่ชอบค่ะ
งานที่รักค่ะ ถ้าเรารักงานที่เราทำเราก็สามารถเอาไปต่อยอด บางทีเราอาจจะได้เงินที่มากกว่า
ยอมเสียทุกอย่างเพื่อสิ่งที่เรารัก คนที่เราชอบ
งานที่รักค่ะ จะมีความสุขมากกว่า เงินที่เยอะค่ะ
เงินที่เยอะครับ
ถ้าไม่มีเงินก็ใช้ชีวิตไม่ได้
เพราะชีวิตมันต้องขับเคลื่อนด้วยเงินอะ
ไม่ต้องการคำชมค่ะ ต้องการเงินจัดการให้ด้วยนะคะ
งานที่รักดีกว่า
งานที่รักเหมือนกัน
ทำแล้วมีความสุข
อยู่ในสถานที่ไม่กดดันอยู่ได้เรื่อยๆ
เหมือนเพื่อนเลยเพราะว่าหนูรับแรงกดดันไม่ได้
เลือกเป็นเงินค่ะ
เลือกเงินพอเรามีเงินแล้วใช่ไหมคะแล้วก็จะมีความสุขกับงานที่เราทำ
งานที่รักครับ
เรื่องงานที่รัก
เราทำอะไรแล้วมันมีความสุขมีค่ามากกว่าเงินอีก
ถ้าเรามีความสุขกับการทำงาน เราก็อยากจะอยากทำงานแล้วเราก็จะได้เงินเยอะ
งานที่รักค่ะ ถ้าเราทำงานที่รักมันทำได้เรื่อยๆ
เงินที่เยอะไว้ก่อนละกันค่ะ ปัจจัยในการดำรงชีวิตค่ะ
งานที่รักค่ะ
งานที่รักค่ะ งานที่รักมากกว่าค่ะ ถ้าเรามีความสุขกับมันในการทำ
ถ้าเราทำงานที่เราไม่มีความสุขถึงแม้เงินมันจะเยอะเราอาจจะแบบท้อไม่อยากทำต่อ
การเลือกงานที่รักอย่างน้อยมันก็ทำให้เรามีความสุขแล้วก็อยากจะทำมันอีกต่อๆไป
เงินที่เยอะค่ะ เพราะว่า
การที่เรามีเงินเยอะเราจะสามารถไปต่อยอดไปในงานที่เรารักได้เหมือนกัน
เงินที่เยอะค่ะ เงินเหมือนกันค่ะ ถ้าเรามีเงินเราก็มีความสุขค่ะ
ใช่ มีความสุขค่ะ